ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
จากช่วงที่แล้วเราได้ชมเรื่องราวของตุยหนุ่มโรงงานจากเมืองยโส วันนี้เขาจะคว้าทุนไปปิดหนี้รถยนต์เขาจะทำสำเร็จหรือไม่มาเอาใจช่วยเขาไปพร้อมกันครับ
เออ งานงานในโรงงานเย็บผ้าเนี่ยตัดผ้าเนี่ยไม่ใช่งานแรกถูกต้องไหม
บ่ครับ
บอบอแมนบอแมนบอแมนบอ
อ้าวบ่บ่แม่นครับ
เออเข้ามาทำอะไรก่อนเลยอย่างแรก
อ่าอย่างแรกเข้ามาก็เป็นผู้ช่วยเชฟครับผมไปช่วยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวขายก่อนครับ
ก็ เออเออเออ
แล้วก็อ่าพออายุครบสิบแปดอ้ายเพิ่นก็ชวนมาเฮ็ดอ่าโรงงานเสื้อผ้านำครับ
เออเออทำไมผู้ช่วยเชฟทำไมถึงเปลี่ยนงานมาทำ
เอ่อมันก็บ่บ่ได้เงินเงินบ่ได้หลายคือจั่งอ่าอยู่โรงงานครับสมัยนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อเราหางานที่ได้รับค่าตอบแทนสูงกว่า
แม่นแม่นครับผม
ถ้าเป็นเป็นตัวเราไหมเชฟผู้ช่วยเชฟ
อ้อบ่แม่นเลยครับผม
บ่แม่นเลยเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> เอ่อบ่บ่ถนัดครับเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น
อ๋อทำกับข้าวไม่เป็น
<laughs> ครับผม
เอองานมันแบบวุ่นวายหลากหลายนะในครัวเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เออเออก็มาทำโรงงานโรงงาน
ครับผม
ทำโรงงานอะไรมาก่อนจ๊ะ
อ๋อเสื้อเสื้ออย่างเดียวเลยครับ
ทำเสื้ออย่างเดียวเลยเหรอ
อาครับมาแล้วบริษัทอ่าแรกเพิ่นยุบตัวไปครับประมาณสามสี่ปีเพิ่นก็ยุบตัว
อ๋ออ๋อ เออทำอะไรทำอะไรตอนนั้นหน้าที่เรา
อ่าอ่าตัดตัดเลยครับตัดคือกันแต่ว่าครับผมตัดตัดแต่แบบใช้กรรไกรตัดครับ
ตัดคือกัน
สมัยแรกครับสมัยก่อนจะใช้อ้าว
<laughs> สมัยแรกนะ โหแล้วไม่ใช่มันแสดงว่านี่มันมากกว่าสิบปีถูกต้องไหม
ใช่ครับผมก่อนสิบปี
เออเออ ตัดด้วยมือ
อากรรไกรตัดครับ
วางได้ทีละกี่ผืน
วางเอาห้าหกผืนนะครับ
ห้าหกผืน
อ่าแพตเทิร์นวาดแล้วก็ตัด
ตัดไปตัดไป
อา ครับผม
คนอื่นใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่ง
หือผมผมอะครับห้านาที
<laughs> โอ้โหเสียงจากเงียบเลยรอตุ้ยอยู่
<laughs>
<laughs> ตุ้ยยังตัดไม่เสร็จสักทีเออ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 ทำอยู่นานไหมจนกว่าชำนาญ
เออครับผม อ๋อปประมาณเดือนเดือนสองเดือนก็เริ่มอ่าชำนาญแล้วครับผมเริ่มเร็วขึ้น
อ่าอันนี้ อันนี้เริ่มเป็นตัวเราแล้ว
ครับผมอ่าเออดูแบบมันอ่ามันมีโอทีเฮ็ดแล้วก็เออเฮ็ดเก่งขึ้นเรื่อยๆมันก็สนุกไปกับงานครับผม
เออเออ เออพอเก่งเรื่อยๆก็สนุกไปกับงานพัฒนาขึ้นมาเป็นยังไงอีก
ครับผมแม่นแม่นครับ อืมแล้วก็มาเป็นเครื่องตัดอัตโนมัติครับ
อ่ายังไง
อัตโนมัตินี่ก็คืออ่าเราวาง mark เสร็จมันก็จะตัดตามโปรแกรมที่เราวางครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัดเองเลยโดยที่เราไม่ต้องไปตัดเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงแล้วเรายืนอย่างเดียว อายืนมองมาแล้วครับเออเราก็เป็นนายเครื่องแล้ว
มา อ่ายืนรอๆเลยยืนรอๆตัดได้ทีละกี่ผืนแบบนี้
<laughs> ครับผม ใช่ ก็ห้าสิบหกสิบเหมือนกันครับแต่เร็วขึ้น
อ๋อ เร็วจี๊ด
อาเร็วจี๊ดเลยครับ
อ๋อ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 ทำมาทำงานแสดงว่าอยู่กรุงเทพมาเกือบยี่สิบปีถูกต้องไหม
ประมาณนั้นครับผม
เกือบยี่สิบปี
ครับ
ยี่สิบปีนี้ได้กลับบ้านกี่ครั้งตามเทศกาลอ่ะ
โอ้ ตามเทศกาลก็ตามถ้าไปอยู่โรงงานก็ตามที่อ่าโรงงานปิดอะครับช่วงอ่าปีใหม่สงกรานต์อะไรประมาณนี้แค่นี้แหละครับแล้วก็ไม่มีเทศกาลอื่นได้กลับ
อืม อืมอืม เออเออได้กลับทุกปีไหม
ส่วนมากจะทุกปีครับทุกปีทุกปีไปเยี่ยมพ่อ
ได้กลับทุกครั้ง
ที่บ้านนอกครับตั้งแต่มีรถมาก็กลับทุกปีครับ
อืม ถามหน่อยสิเวลากลับบ้านแต่ละครั้งกลับด้วยวิธีไหน
อ่า
รถทัวร์
ใช่ครับทุกครั้งจะเป็นรถทัวร์สมัยที่ยังไม่มีรถนะครับ
ก็กลับก็กลับมาทำงานก็กลับด้วยรถทัวร์
ถูกต้องครับผม
รถติดทีละกี่ชั่วโมง
โอ้ออกตั้งแต่เย็นก็ถึงเช้าเนี่ยนะครับผม
เออเออเอ
<laughs> ยาวๆครับผม
อยาวๆแต่ก็ยังกลับ
ครับผม กลับครับกลับกลับ
ไปชาร์จพลัง
ใช่ๆๆไปดูแลเขา
พอมีรถแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮพอมีรถแล้วก็ ความสบายเยอะขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ความลำบากก็ตามมาเหมือนกันครับผม
<laughs> สบายที่ว่าเราสามารถกลับบ้านได้
<laughs> ถูกต้องครับผม
ทุกเทศกาลเอ่อกลับไปตอนแรกถามหน่อยตอนที่กลับไปบ้านครั้งแรกพร้อมกับรถของเราเนี่ย
โอ้โห
พ่อว่าไง
ยิ้มเลยครับเฮ้ยทำไมเราทำมีรถมีราเขาแล้วเหรอเออแต่พ่อไม่รู้ครับเราเป็นหนี้ตั้งเยอะตั้งแยะ
เออ เออเออกว่าจะมีรถคันนี้ได้เก็บค่าดาวอยู่กี่ปี
โอ้โหเป็นสิบสิบปีเหมือนกันครับถึงตัดสินใจออกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงต่อมันจะมีโรคนั้นโรคนี้มาต่อไหมเราก็
อืม เออ
คิดคิดเยอะครับ
รถคันนี้เราสร้างหนี้ไว้เท่าไหร่
ประมาณอ่าตอนตอนนี้จะเหลือประมาณสี่สี่แสนกว่าประมาณนี้ครับ
จากทั้งหมด
จากทั้งหมดเจ็ดแสนครับหกแสนเจ็ดแสน
โอ้เก่งเก่งแสดงว่าผ่อนเขาอย่างมีวินัย
ครับผม
มีโปะไหม
ไม่มีครับผม <laughs> เดือนชนเดือนเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวมาถามเรื่องโปะเดือนชนเดือนเดือนละเจ็ดพันห้านะ
ครับผม ครับผมเจ็ดพันห้าครับ
โอ้โหถ้า โปะนี่ก้อนนี้ได้
เบาตัวไปเยอะเลยครับผมถ้าโปะได้
สมมุติถ้าเกิดมีเงินเพิ่มเดือนละเจ็ดพันห้าจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้
อ๋อก็คงจะเก็บเก็บไว้ครับเก็บไว้เป็นทุนสำรองเผื่ออนาคตเราอยากไปอยู่บ้านนอกอยากมีพาพ่อมีชีวิตมีความสุขอะครับ
อืม เออ
ถ้ามีตังค์มันก็จะมีความสุขครับก็เลยว่าจะเก็บเก็บเก็บไว้ครับก่อนนี้
เอาล่ะสู้ๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่เถียงครับ
ต้องให้กำลังใจน้องเขานะครับที่มีความพยายามที่จะ หนีความจนให้ได้ ทำเพื่อคนข้างหลังให้พ่อ นะครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องตุ้ยนะครับขอให้สิ่งที่น้องตุ้ย ฝันไว้คาดหวังเอาไว้ให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับเอาล่ะตุ้ยถึงเวลาร้องเพลงแล้วครับผมขอหนึ่งเพลงเพื่อเขย่าบัลลังก์แชมป์นั่นก็คือเพลง
ยืมหน้ามาเข้าฝันครับผม
จากตุ้ยครับ
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพงเว้านำพออายมีแหง อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ จอบแนมเจ้านานจนย้ายมาเฮ็ดงานไกลๆอาชีพขายแรงเลี้ยงกายหัวใจไร้วาสนา อย่าเครียดอย่าว่ากันทอเด้อนาง ถ้าเห็นผู้บ่าวห่างๆรบกวนน้องทางสายตา เป็นลูกจ้างเขา งานหลายเจ้านายเขาว่า ทางออกคือลอยส่งตาเก็บภาพเจ้ามาหล่อเลี้ยงแรงใจ ช่วยเดินผ่านไกล ทักทายสักคำนำพา take care อายด้วยหางตา แค่วันละหน่อยได้ไหม ส่งยิ้มมาบ้างคงบ่เปลืองเวลาเกินไป พอได้ตัวหัวใจ มีแห่งฮึดลุยสร้างฝัน บ่หักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง เว้านำพออายมีแหง เดินแข่งปัญหารายวัน บ่หวังได้ครองขอแค่มองให้มีใจมั่นขอยืมหน้ามาเข้าฝัน แค่นั้นก็เป็นบุญ ใจ บ่หักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง เว้านำพออายมีแหง เดินแข่งปัญหารายวัน บ่หวังได้ครองขอแค่มองให้มีใจมั่นขอยืมหน้ามาเข้าฝัน แค่นั้นก็เป็นบุญ ใจ ขอบคุณครับ
ตุ้ยครับผมเป็นไงครับพ เสียงครับ
ครับ เพราะครับพี่แฟรงค์ครับ
ครับ
คือจริงๆพ่อผมเห็นน้องตุ้ยนะครับครูอายุสามสิบหกผมคิดถึงตัวเองตอนตอนผมเข้า มาใหม่ๆผมอายุสามสิบหกปีเหมือนกันนะครับ
อืม
บนทางฝันอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่น้องตุ้ยก็มีความสุขนะครับในการร้องเพลงในการผมเห็นแล้วน้องมีความสุขที่จะ ทำความฝันให้เป็นจริงนะครับเป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณคร
ครัับเป็นไงครับพี่ไทยครับ
บ
น้องตุ้ยกับเพลงพี่ไผ่พงศธร คนอื่นพี่ไทยชมเลยว่าพี่ไทยชอบเสียงเรามาก คือเสียงใสสะอาดแล้ว มีมีเสน่ห์ด้วยเป็นเอกลักษณ์ด้วย เลือกเพลงมาเข้ากับตัวเองที่ถ่ายทอดเลยเสียงดีเสียงดีนะครับ แต่วันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของเทคนิคเรื่อง การเก็บรายละเอียดลูกเอื้อนแค่นั้นเอง ถ้าตุ้ยไปฝึก เก็บรายละเอียดให้ดีนะพี่ว่าเราเป็นคนร้องเพลงดีน่าฟังนะครับเดี๋ยวรอตัดสินครับขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณครับ
ับเอมินผู้ค่ะ
ก่อนจะไปเรื่องของการร้องนะคะ ขออนุญาตเอฟทรงผมก่อนได้ไหมคะ เออทรงผมเท่มากเลยอ่ะเข้ากับคุณตุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ตอนคุยกับพี่แฟรงก์ก็มีประโยคนึงที่คุณตุ้ยบอกว่าความฝันที่ตั้งเป้าไว้ก็คืออยากจะปิดหนี้ จะได้มีความสุขนะ แล้วก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านจะได้มีความสุขอะนะคะ ก็ขออวยพรให้ไปถึงวันนั้นเร็วๆนะคะ จะได้กลับบ้านไปดูแลคุณพ่อ เรื่องของการร้องโอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะตื่นเต้น มั่นใจในการร้องเพลงมากๆค่ะ แล้วเสียงเป็นเอกลักษณ์มากไม่เหมือนพี่ไผ่เลยไม่เหมือนต้นฉบับ มีการขึ้นจมูกนิดๆเออเออถ้าย้อนไปก็คือคล้ายๆ
อ่า
คุณดาวบ้านดอน
อ่า
นิดๆแต่ว่าก็จะเป็นเอกลักษณ์ในแบบของคุณตุ้ย ร้องดีมากค่ะ inner ดีมาก เดี๋ยวรอฟังคะแนนนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
พี่กุศลาครับ
การร้องเพลงนี่ชอบหลายอย่างเลย อย่างแรกคือจับไมค์ปุ๊บร้องปุ๊บนี่เสน่ห์มา
อืม
ทรงในการร้องดี
อืม
นะครับทรงเหมือนเหมือนเป็นนักร้องมาก่อน
อืม
มีเสน่ห์ และก็หล่อขึ้นมาทันทีเลย
อันไหน
<laughs> รวมไปถึงเนื้อเสียง เสียงตุ้ยแปลกมากลูกสะดุดที่เสียงเลย จะเป็นเสียงคนลูกทุ่งแต่ลูกคอไม่เยอะ
อืม
มันก็เลยมีลูกผสมระหว่างจ่าร้อยเฮนรี่ กับดาวบันดอน
อ่าฮะ
<laughs> และจะเหมือนเพื่อชีวิตก็ไม่เชิง
อ่า
มันเป็นลูกทุ่งทรงใหม่ในความรู้สึกครูนะ ภาพรวมครูว่าอารมณ์เพลงและก็เสน่ห์ในการร้องดีมากเลยนะฮะ จุดอ่อนของตุ้ยก็คือแน่นอนตื่นเต้นนะเราไม่นับอยู่แล้วตื่นเต้นทุกคนแต่ว่าการตื่นเต้นส่งผลต่ออะไรต่างหากที่เรากำลังเฝ้ามอง มันจะมีผลต่อลูกเอื้อนในบางลูกที่มันไม่เนียนเท่านั้นลูกแต่ไม่เยอะเลยนะ นอกนั้นครูว่าร้องดีมีเสน่ห์นะครับหนักอีกแล้วครับต้นข้าวครับ
ขอบคุณครับมาประจำที่เลยครับตุ้ย
ขอบคุณครับ
มาถึงหน้าที่ของแชมป์ หกสิบสาม สมัย น้องต้นข้าว แชมป์ตัวน้อยที่มากลายเป็นอันดับที่สองของดวลเพลงชิงทุน วันนี้สาวน้อยคนนี้จะรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้อีกสมัยหรือไม่ ไปชมพร้อมกันครับ
ต้นข้าวการมาถ่ายรายการของเราเนี่ยคือการเข้ากรุงเทพครั้งแรกของหนูเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเออกรุงเทพในความคิดหนูเหมือนกับกรุงเทพจริงๆที่หนูเห็นไหม
ไม่เหมือนค่ะ
อ่าหนูคิดว่าที่นี่มันจะเป็นยังไงเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มา
หนูคิดว่ากรุงเทพต้องแบบว่า สวยงามอะไรอย่างงี้ค่ะแบบ
เออ แบบ
มี
เหมือนในหนังเงี้ยเออ
ใช่ค่ะแบบสวยๆมีห้างอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วแบบมีคนเดินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรมีอะไรบ้าง อ๋อ อ๋อมีคนเดินกวักไกวอะไรเหมือนในหนังอะไรอย่างงี้แต่พอมาจริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ รถติดมากค่ะแล้วก็รถเยอะมีควันอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อที่เมืองที่เมืองกาญเดินทางสะดวกกว่านี้ไหม
สะดวกกว่าค่ะเพราะว่ารถจะไม่เยอะไม่ติดเท่านี้ค่ะ
อ๋อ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 แต่บรรยากาศมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง อืมเอาล่ะหนึ่งเพลงครับเพื่อพาตัวเองไปต่อนั่นคือเพลง
ล้นเกล้าเผ่าไทยค่ะ
ว้าว
ล้นเกล้า เผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนฉโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดงพฤกษ์ไพรพองทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานน้ำไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี นี่ อยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยเห็นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน
ต้นข้าวครับผม เป็นไงครับพี่เถียนครับ
เพราะมากครับ ทำร้องได้ดีเกินตัวนะครับอายุสิบสองใช่ไหมครับมหนึ่ง นะ ต้องชื่นชมว่าในความเพียรพยายามในการตั้งใจฝึกฝนนะครับ ได้ขนาดนี้ผมคิดว่า ไม่ธรรมดานะครับก็ขอให้น้องต้นข้าวนะครับ ทำได้ตามที่ตั้งใจไว้ตามที่ฝันนะครับเป็นผู้ใหญ่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่มีคุณภาพ ต่อไปคงจะนำความภาคภูมิใจมาให้กับคุณยายครอบครัวต่อไปเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับเชิญพี่ไทยครับ
โอ้ก่อนอื่นพี่ไทย ชมก่อนว่าพี่ไทยชอบชุดนี้หนูมากเลย มันดูสดใสมันดูน่ารัก สมวัยเลย
อืม
สวยขึ้นน่ารักขึ้นนะคะ
แอบเป็นคนหน้าม้าหนูค่ะ
น่ารักน่ารัก น้องต้นข้าวกับเพลงล้นเกล้าเผ่าไทย จริงเพลงนี้เป็นเพลงใหญ่มาก แต่ต้นข้าวทำได้ดีนะต้นข้าวทำได้พอดีกับหนูเลย ร้องได้ดีเทคนิคได้ดีมีแค่ ประโยคแรกเท่านั้นเองเพราะมันยังไม่มี tempo มาเลยมันยังไม่มีจังหวะหนูต้องขึ้นร้องล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจทีเนี้ย ตรงเนี้ยพอเราไม่มี tempo มันจะขยื่นนิดหน่อยมันเลยกินแดนมาถึงขออภิวาท พอหลังจากท่อนสองมาดีหมดเลย พยายามร้องแล้วเรานึกถึงจังหวะเราให้ได้ให้มันอยู่ในใจ ถ้ายังไม่มีจังหวะให้มันอยู่ในใจเราให้ได้เสมอ พี่ไทยชมเลยนะตรงนี้ แล้วเดี๋ยวรอตัดสินครับขอบคุณครับ
ครับเป็นไงครับพี่ชมพู่
น้องต้นข้าวไม่ได้เจอกันสักระยะหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้พี่ก็เป็นแฟนคลับน้องต้นข้าวนะไม่ได้มาก็แอบชมติดหน้าจอตลอดเลยจะบอกว่าคนชื่นชมน้องต้นข้าวเยอะมากๆวันนี้กลับมากับโอ้โหยอดเงินหนูไปล้านกว่าแล้วลูก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะลูกนะ
<laughs> โอ้ยว่าเด็กก็เอา
<laughs> ไหว้ไหว้เด็กเลยโอ้เก่งมากน้องต้นข้าววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่หนูหยิบเพลงที่ใหญ่มากๆเป็นเพลงประกวดที่หลายๆคนหยิบมาร้องแต่ต้นข้าวก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่ได้ทำให้มันแบบดูแข็งกร้าวหรือว่ามันดูแบบหนาจนเกินไปยังมีความหวานในสไตล์เนื้อเสียงของต้นข้าวฟังเพลินมากตั้งแต่ต้นจนจบเลยทำได้ดีอีกแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวรอฟังคะแนนจ้า
เชิญคุณสลาครับ
วันนี้ต้นข้าวนำเพลงภาษาลูกทุ่งเขาเรียกว่าเพลงใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเพลงประจำคอนเสิร์ตของศิลปินที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาเพลงลูกทุ่งคนหนึ่งของเมืองไทยเลยก็คือสายันสัญญา ก็นับดูว่ากี่ปีที่สายันสัญญาครองบัลลังก์อยู่ และกี่คอนเสิร์ตต่อปีลูกนั่นแหละคือจำนวนครั้งในการร้องเพลงนี้เป็นเพลงใหญ่มากรอบเดียวจบ ไม่มีโซโล่ไม่มีการย้อนเพราะต้องร้องและต้องเอาให้อยู่เลย ซึ่งวันนี้ พอตัดสินใจเลือกเนี่ยครูก็มองว่าต้นข้าวทำได้ดีนะลูก จะเห็นความกังวลอยู่บ้างในท่อนแรก กับท่อนที่สองคือเหมือนระวังแหละแต่ไม่ได้พลาดอะไร และท่อนที่สามที่สี่นี่ดีเลยเรากล้าเล่นลูกเอิญลูกคอ จุดอ่อนต้นข้าวก็ยังเป็นเรื่องเดิมแต่เป็นจุดอ่อนที่เข้าใจได้ก็คือท่องเพลงหลายๆเพลงมันจะเก็บตัวโน้ตไม่ละเอียดเลย ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจถ้าแถวนี้มันจะมีการแปลงตัวโน้ตอยู่แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรเราเปรียบเทียบครับ
ครับสวัสดีครับตุ้ยครับ วันนี้ผลจะออกยังไงขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ วันนี้แชมป์หกสิบสามสมัยของเราฮะตั้งรับการมาเยือนของตุ้ยจากยโสธร ที่มีเป้าหมายในการหาเงินทุนกึ่งก้อนให้ไปปิดหนี้ ค่ารถให้ได้ ดูซิว่าผลจะออกเป็นยังไงลุ้นไปพร้อมๆกันครับ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจากพี่ชมพู่ครับ มาดูกันว่า ใครจะออกนำไปก่อน พี่ชมพู่ทันสิตา มอบคะแนน ให้ผู้ออกนำไปก่อนได้แก่ ต้นข้าวครับผม คะแนนต่อไปฮะขอดูจาก พี่ไทยครับ ถ้าเป็นชื่อของต้นข้าวเธอคือแชมป์สมัยที่หกสิบสี่ทันทีฮะ ถ้าเป็นชื่อของตุ้ยเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ดูคะแนนตัดสินจากครูสลา จบตรงนี้ หรือต้องถึงมือครูพี่ไทยธนาวุฒิมอบคะแนน ให้แก่ ต้นข้าวครับผมแชมป์หกสิบสี่สมัยจ้า ขอดูคะแนนจากคุณสลาครับ ผลข่าวครับ เป็นไงครับคุณครับ
จริงๆคะแนนสามศูนย์เหมือนง่ายนะจริงๆมันยาก เพราะว่าต่างคนต่างร้องดีและมีเสน่ห์ในในแบบของตัวเอง ทีนี้กรรมการก็ต้องมานับว่าใครชำรุดมากกว่ากัน ซึ่ง ตุ้ยรู้สึกว่ายังมีแผลเรื่องการเก็บรายละเอียดลูกเอื้อนนะลูกทั้งทั้งที่ไม่ไม่ใช่ข้อจำกัดเลยนะ ตุ้ยจะเอื้อนแบบแบบตุ้ยก็ได้ แต่ว่าให้มันให้มันนิ่ง แต่มันจะมีอาการไม่นิ่งอยู่จำนวนแผลมันเยอะกว่าน้องเท่านั้นเองนะลูกแต่ครูชอบเสียงตุ้ยมากเลยนะ ตุ้ยนี่สามารถเป็นนักร้อง ในระหว่างที่ทำงานโรงงานก็อาจจะเป็นลูกทุ่งโรงงานเปิด เปิด account ของตัวเองร้องทุกวันได้ และอยู่มาวันหนึ่งถ้ากลับไปอยู่ยโสธรก็สามารถประกอบอาชีพเป็นนักร้องได้เลย เพราะเสียงดีมากมีเสน่ห์มากลูกแต่วันนี้ความตื่นเต้นมันทำให้มีแผลเยอะกว่าน้องเท่านั้นเองสู้ต่อไปครับ
ครับ แล้ววันนี้ทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ สามพัน บาทครับ ขอบคุณมากครับเข้าของทีมงานได้เลย เอาละแล้วตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์หกสิบสี่สมัยที่จะได้ลุ้นเงินแสนกับวงล้อเงินทุน จาก ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทแชมป์หกสิบสี่สมัยไปเท่าไรดี ไปไปไป วันนี้เราจะได้เห็นย่าบินอีกหรือเปล่า มาลุ้นกัน เฮ้ยดี โอ้สองหมื่นไป หนึ่งหมื่นหยุดเออ สะสมเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาท ทุนเดิมห้ามีอยู่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทวันนี้รับทุนใหม่อีก หนึ่งหมื่น บาททำให้ตอนนี้ฮะมีเงินทุนสะสมจากเงินชัยโยอยู่หนึ่งล้านสามแสนบาทร้อนตังก็ยังชัยโย ติดตามการเดินทางของแชมป์และนักสู้ทุกคนบนเวทีแห่งนี้ได้หกวันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดกับดวลเพลงชิงทุน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแน ว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ